ทุกทีเนี่ยจะ ตะเกียกตะกายแล้วก็ร้อง เรียกเรานะ แอ๊กแอ๊กนะครับ โอ้โหหาวนะครับผม กระดองเนี่ยสวยมากเลยนะผมชอบกระดองก้อนทองเนี่ย ติดที่ว่าเป็นสีน้ำตาลเฉยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ วันนี้กลับบ้านมาแล้วก็เห็นน้องนอนนะครับแปลกๆทุกทีเนี่ยจะ ตะเกียกตะกายแล้วก็ร้อง เรียกเรานะ วันนี้นอนดูท่าจะเมื่อคืนนี้คงจะหนักนะครับเมื่อคืนนี้เขาตื่น ทั้งคืนเลยนะครับไม่รู้ทำไมนะ เพราะว่าได้ยินเสียงเนี่ยผมหลับอยู่ก็ได้ยินเสียงเขาเดินนะครับแล้วก็ กระดองเนี่ยไปชนขอบตู้นะครับปุกปักปุกปักทั้งคืนเลยนะครับ ประมาณตีสองตีสามเนี่ยก็หยุดไปนะ สงสัยเมื่อคืนนี้คงจะเล่นกันจนดึกนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องไม้นะไม้กล่องไม้อัดของเขานะครับผม ที่แรกเนี่ยไม่ยอมจะเข้านะ ทุกวันนี้เนี่ยติดกล่องไม้นะครับตั้งแต่ใส่กล่องไม้เนี่ยไม่ ออกมารับเราเลยนะ ทุกทีเนี่ยจะไปอยู่กับตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่กับตรงกองหญ้านะครับแล้วก็ตะเกียกตะกายนะพอเราเปิดประตูปุ๊บ ก็จะได้ยินเสียงร้องนะครับ แอ๊กแอ๊กนะครับ โอ้โหหาวนะครับผม เพิ่งจะตื่นกันนะครับ ตื่นเนี่ยเพราะเรามานะได้ยินเสียงเรานะครับเลยตื่น นี่เป็น น้องก้อนเงินนะครับผมส่วนก้อนทองเนี่ยจะเห็นขาอยู่นะครับด้านหลังของก้นก้อนทองนะครับผม ยังไม่ตื่นเลยนะ ยังไม่ตื่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำนะ ล้างเนื้อล้างตัวหน่อยหนึ่งวันนะครับผม ตื่นมาก็ต้องหาอะไรกินกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าเนี่ยดูจาก มีคนว่าผมให้อาหารเยอะนะครับนี่ลายตานิดนึงนะครับ เพราะหลอด UV เนาะ นะครับหมดนะครับผมอาหารหมดนะ ไม่เหลือเลยนะครับ ส่วนกองหญ้านี่ก็ยุบไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่แรกเต็มเลยนะกองหญ้าอาหารไม่เหลือเลย นี่นะครับกินกันทั้งวันนะครับผม เดี๋ยวเย็นให้อีกมื้อหนึ่งนะครับ กินก่อนนอนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในน้ำกันเลยดีกว่า ครับตอนนี้ก็พาสองก้อนเงินก้อนทองนะครับ ก้อนเงินตัวเล็กก้อนทองตัวใหญ่นะครับลงมาในน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ลงมาในน้ำกันแล้วนะ ก็จะให้ดูกระดองนะครับ มีเพื่อนๆสงสัยว่ากระดองเป็นยังไงบ้างนะนี่นะครับอ๋อโอเคนะครับนี่กระดองของก้อนเงินนะ จะเห็นว่ามีการลอกนะครับผม มีการลอกซึ่งส่วนท้ายเนี่ยจะค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย ขุยๆนี่คือลอกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนก้อนทองเนี่ยข้างบนจะไม่ค่อยลอกเท่าไหร่นะ จะมาลอกด้านข้างนะครับด้านข้างลำตัวเนี่ย จะลอกเยอะนะ นี่ก็ให้เขาได้กินน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะครับ หนึ่งวันเขาเล่นกันเลอะเทอะเหลือเกินนะ เรามาดูใต้ท้องของก้อนเงินกันดีกว่าว่าเลอะหรือเปล่านะ โอ้สะอาดนะครับสะอาด สะอาดนะถือว่าสะอาดนะครับ ส่วน ก้อนทองก็ สะอาดนะสะอาด ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะเพราะเมื่อเช้านี้อึออกมาเยอะนะ เดี๋ยวราดหลังเขาหน่อยนะครับเพราะว่า ผิวที่ลอกในบนกระดองเนี่ยจะได้หลุดล่อนง่ายนะครับผม จะได้นิ่มแล้วเหมือนกับมือลอกอะไรเงี้ยเวลาเรามือลอกเนี่ยเวลาเราอาบน้ำเนี่ย ก็จะ แกะง่ายนะครับ อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะครับผม น้ำอุ่นทั้งที่อยู่ในน้ำแล้วก็ในขวดเลยนะครับ เราต้มน้ำอุ่นให้เขาเนาะ ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับเต่าปีแรกนะ ก็ยังปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับ ก็ต้องสนใจเขานิดนึงนะ นี่ครับเป็นกระดองของก้อนเงินนะก้อนเงินเนี่ยดูอย่างเงี้ยดูบนเนี่ย เหมือนปูดนะจะปูดตรงนี้เนี่ย เดือยข้างบนนะครับ เห็นไหมปูดปูด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงปูดนะตรงนี้ ก้อนทองไม่ปูดนะก้อนทอง แบบโอ้โอ้จับไม่ค่อยจะอยู่นะต้องช้อน นี่นะครับนะ ไม่ค่อยปูดนะ ก้อนทองนี่กระดองสวยนะครับผม แบบว่าเรียบหมดเลยนะ มาให้พ่อแกล้งซะหน่อยสิ เกาหลัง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  เดินหนีครับเดินหนีเวลาเราเกาหลังเนี่ย ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่นะ แหมอยากลงไปอาบด้วยเลยน้ำอุ่นจังเลย น้ำอุ่นๆนะครับ นี่ก็เหมือนจะอยากขึ้นแล้วนะเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยไม่ค่อยจะ อยากแช่เท่าไหร่นะ เราแค่เอามาล้างเศษผงต่างๆนะครับนี่เห็นไหมหลุดร่วงมา ตามเล็บเขานะฮะ นี่ครับฉี่ออกมาแล้ว ฉี่แตกเลยนะครับก้อนเงิน เนี่ยตะเกียกตะกายนะครับอยากจะขึ้นจากน้ำกันแล้ว อาการประมาณนี้ครับเวลาเต่าอยากจะขึ้นจากน้ำนะ ดูครับโอ้โหตัวใหญ่นะ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะมาอัปเดตขนาดให้รู้กันนะครับผมว่า ช่วงฤดูที่ฝนตกพายุเข้านะครับอากาศเย็นๆเขาโตขึ้นหรือเปล่านะในเดือน นี้นะ เราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับโอเคเนาะ ว่าการเลี้ยงของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตู้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเดี๋ยวจะเตรียมอาหารนะครับให้กับเขาเนาะแต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้านะ วันนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้ามีรถไปจอดนะครับ ตรงที่เราเกี่ยวหญ้านะก็ไม่อยากจะเข้าไปนะครับผม โอเคครับ เอาละครับ กลับมาต่อกันในตู้นะครับผม อันนี้ก็กำลังกินอาหารเขานะเช่นเคยนะครับผม เป็นอาหารเม็ดนะครับ สูตร AB นะ แต่สูตร B เนี่ยตอนนี้หมดนะครับกำลังสั่งเนาะยังมาไม่ถึงนะครับผม นี่เป็นสูตรกระบองเพชรผสมหญ้านะครับ กินดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ก็โตเร็วมากนะ เดือนละ เฉลี่ยเนี่ยที่ผมคำนวณนะเดือนละครึ่งนิ้วได้นะ ส่วนหลอดไฟนี้เป็นหลอด UV นะครับ หลอด UV นะ ไม่ใช่หลอดไฟธรรมดานะครับผม เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะ ไม่อยากเป็นประเด็นดราม่ากันนะครับผม สำหรับสองก้อนเงินก้อนทองของเราเนี่ย นี่น้องก้อนทองของเรานะ จะเห็นว่ากระจกเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดนะครับ เพราะว่าเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับผม ทุกทีเนี่ยจะมัวๆเนาะ จะคลิปกันก่อนนะครับ กระดองเนี่ยสวยมากเลยนะ ผมชอบกระดองก้อนทองเนี่ย ติดที่ว่าเป็นสีน้ำตาลเฉยนะ เป็น high brown นะ high brown high black นะครับ จะออกประมาณเนี้ย ถ้าเป็น high yellow จะสวยกว่านี้นะ อันนี้เป็น ก้อนเงินของเรานะ จะเห็นว่า ด้านหลังเนี่ยกระดองเขาเนี่ยอาจจะมีขาวๆนะครับ นั่นคือลอกนะ รอยลอกนะครับผม ลอกเยอะนะ ก็โตเนาะ วันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะ หายาอะไรดีมา ถ่าย โปรโตซัวให้กับเขานะ จะ1 ปีแล้วยังไม่ได้ถ่ายพยาธิกันเลยเนาะ อยากจะถ่ายพยาธิอยากจะถ่ายโปรโตซัวให้กับเขาเนาะ แต่เขาก็ไม่มีอาการว่าเป็นนะ ถ้าเต่าที่เป็นพยาธิเป็นโปรโตซัวเนี่ยจะ อึเหลวนะ มีอึติดก้นตลอดเวลานะครับ บางทีแบบ นอนๆอยู่ก็ไหลเองนะครับนะครับ เขาท้องเสียนะ เป็นโปรโตซัวนะ ก้นจะเลอะตลอดเลย แต่ของสองก้อนเงินก้อนทองเนี่ยสะอาดตลอดเลยนะครับ ก็ไม่มีอาการว่าเป็นนะ แต่ก็อยากจะถ่ายสักครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อว่า อาจจะมีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในร่างกายเขานะครับ จะได้ออกให้หมดเนาะ แต่ก็มีคนบางคนบอกว่า อย่าไปถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าถ้าน้องไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องถ่ายนะ เดี๋ยวเวลาเรา วันหนึ่งเราเอาปล่อยเขาเนี่ย outdoor นะครับ ก็ จะไม่มีภูมิคุ้มกันเนาะ ดีก็แบบไม่รู้จะเชื่อใครนะ แต่แบบสัตวแพทย์นะครับเขาก็บอกว่า ต้องถ่ายนะอย่างน้อยปีหนึ่ง2 ครั้งอะไรเงี้ยปีละครั้งก็ได้นะ บางทีก็คนเก่งเยอะนะครับผมก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะผมก็เลี้ยงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จากมือใหม่จนตอนนี้แบบข้อมูลก็พอจะเยอะนะครับสำหรับ เต่าซูคาต้านะ พอจะมีข้อมูลบ้างนะครับตอนแรกเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะถามเพื่อนถามอะไรถามร้านอะไรเงี้ยครับ บางร้านเนี่ยแนะนำให้กินผักบุ้งเลยนะ ผมก็คิดว่าถ้าวันนั้นเชื่อร้านนะครับก็คงเป็นนิ่วตายกันไปแล้วนะ สำหรับ2ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังแบบ กับตัวยากแล้วครับเริ่มตัวใหญ่กันนะ ตู้เหมือนจะเล็กไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าสองสหายของเรา ยังอยากจะกินอยู่หรือเปล่านะครับก้อนเงิน เห็นอย่างนี้นะครับ ที่เหลือๆเนี่ย ไม่เหลือนะ เดี๋ยวประมาณดึกๆเนี่ยเขาจะออกมากันอีกรอบนะครับออกมากินนะ โน่นครับก้อนทองจะเข้าก่อนตลอดนะชอบนอนด้านในนะ ส่วนก้อนเงินเนี่ยก็อยากนอนด้านในนะครับแต่เข้าไม่ทันนะ นี่ครับไปนอนแล้วนะครับ ก้อนทองไปนอนแล้วเดี๋ยวก็ออกมาอีก ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับเขาจะออกมาอีก นะครับตามด้วยก้อนเงินของเรานะครับผม โชว์ดากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าดากสะอาดขนาดไหนนะครับ เห็นไหมไม่มีอะไรติดนะ ที่ดากเขาเนี่ยไม่มีเลยนะ ก้นสะอาดนะครับผม กลับมาอยู่มุมเดิมกันอีกแล้วนะครับเตรียมตัวลงนอนนะเริ่มทิ้งตัวครับขาเริ่มอ่อนปริช ลงไปแล้วนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดชอบไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่มีเจตนาทำคลิปออกมาเพื่ออะไรนะ แค่เพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสุขในการเลี้ยงนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสจะเลี้ยงเนาะ ไปดูคลิปก้อนเงินก้อนทองก็ เหมือนเป็น คนเลี้ยงไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามไปแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับในการเจริญเติบโตของเขานะดูกันไปยาวๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย